สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการรัฐธรรมนูญไทยเข้าใจง่ายค่ะ รายการที่จะทำให้เรื่องยากของกฎหมายกลายเป็นเรื่องง่ายสำหรับคุณนะคะ พบกับดิฉันวริศราวรรณเขจร และอาจารย์ปริญญาเทวานฤมิตกุลค่ะ อาจารย์คะ มาต่อกันดีกว่า เราค้างกันไว้จากเมื่อวานนี้นะคะ
ครับ
ที่บอกกันไว้นะคะว่าพลเมืองเนี่ยนอกจากจะมีสิทธิมีหน้าที่ด้วยแล้วเนี่ยอาจารย์บอกว่าเรียกหมายความว่าเป็นความรับผิดชอบ ให้อาจารย์อธิบายหน่อยได้ไหมคะว่ามันคืออะไร
ครับ คือ ผมยกตัวอย่างเลยแล้วกันนะครับ
ค่ะ
ตอนปี 2554 เนี่ยมีน้ำท่วมใหญ่
ค่ะ
นะครับธรรมศาสตร์เนี่ยก็ตั้งศูนย์พักพิงช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะครับที่ธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต นะครับมีคนมาพักอยู่กับธรรมศาสตร์เนี่ย 4,000 คน
อืม
คำถามคือ เราจะดูแลคน 4,000 คนนี้อย่างไร
ค่ะ
ตอนนั้นผมเนี่ย รับบทเป็นผู้อำนวยการศูนย์พักพิง
ค่ะ
แล้วนี่ไม่ใช่ค่ายเยาวชน
อืม
มากันทุกรุ่นเลยนะครับทั้งพ่อแม่ปู่ย่าตายายทั้งลูกทั้งหลานเด็กอ่อนเด็กเล็ก
อืม
หมาแมวกระต่าย
ค่ะ
นะครับมาหมด
อืม
ถามว่า จะดูแลเขาไงครับคุณเปิ้ล ถ้าหากว่าหน้าที่ของเราคือไปคอยส่งข้าวส่งน้ำป้อนข้าวป้อนน้ำจะดูแลยังไงไหวใช่ไหมครับ
ค่ะ
ที่ธรรมศาสตร์เราใช้ concept พลเมืองครับ ใช้วิธีการแบบพลเมืองและประชาธิปไตย
ยังไงคะ ค่ะ
ทีนี้คน 4,000 คนเนี่ย เราประชุมแบบประชาธิปไตยไม่ได้เพราะคนมาก เราก็มี2ชั้นที่ศูนย์ประชุมใช่ไหมครับชั้นหนึ่งก็นอน
ค่ะ
2,000 คน
โอ้
ชั้นบน 2,000 ชั้นล่าง 2,000 มันประชุมร่วมกันเนี่ยลำบาก
อืม ค่ะ
เราก็เลยใช้ประชาธิปไตยแบบผู้แทน
อืม
คือแบ่งตามโซนที่นอนเนี่ย
ค่ะ
นะครับ100คนที่นอนติดกันก็เป็น1หมู่บ้าน100คน1 หมู่บ้าน
อืม ค่ะ
แล้วทุกหมู่บ้านก็เลือกผู้ใหญ่บ้าน1 คน
หนึ่งคน
ก็เป็นอันว่ามีชั้นบน20หมู่บ้านชั้นล่าง20หมู่บ้านแล้วผมก็ประชุมกับผู้ใหญ่บ้าน
ค่ะ
ทุกครั้งที่ต้องการจะแก้ปัญหา
อืม
นะครับนี่มันคือเรื่องของการใช้วิธีทางแบบประชาธิปไตยแล้วก็พลเมืองครับในการแก้ปัญหา เอาตัวอย่างแรกเลยครับ ตอนนั้นเนี่ยน้ำดื่มนะครับธรรมศาสตร์เนี่ยที่ศูนย์พักพิงเนี่ยนะครับไม่ขาดแคลนหรอก
ค่ะ
เพราะคนบริจาคให้เรามากเลย
อืม
แต่ปัญหาของเรื่องคือว่าด้วยความที่เราต้องการให้ ประชาชนเกิดความสะดวกในการที่จะเอาน้ำไปดื่ม นะครับแล้วก็เลยตั้งไว้เป็นจุดๆๆทั่วทั้งศูนย์พักพิง
ค่ะ
นะครับผู้พักพิงอยากดื่มเมื่อไหร่ก็หยิบเอามาดื่มเลย
อืม
ซึ่งสะดวกมาก แต่ว่าเรื่องนี้ ก็เช่นเดียวกับเรื่องสิทธิเสรีภาพนี่แหละ พอไม่มีขอบเขตก็จะเกิด บางคนน่ะที่ใช้เสรีภาพเกินเลยไปแล้วก่อให้เกิดปัญหาต่อคนอื่นเขา
อืมค่ะ
เรื่องน้ำดื่มขวดก็เช่นเดียวกันคุณเปิ้ลคงนึกออก พอหยิบมาดื่มง่ายก็มีบางคนที่ดื่มแล้วไม่หมดขวด
อืมค่ะ
แล้วก็ทิ้งเลย
ค่ะ
นะครับถามว่า ปัญหาที่มันเกิดขึ้นคืออะไรน้ำดื่มมันก็ไม่พอสิมันก็หมดลงอย่างรวดเร็วแล้วมันกลายเป็นขยะอย่างรวดเร็วใช่ไหมครับ
อืมค่ะ
ปกติเราแก้ปัญหายังไง โดยทั่วไปเนี่ยเราทำกัน2วิธีนะครับ
ค่ะ
วิธีแรกคือออกกฎ บังคับเลย ถ้าจะบังคับก็ต้องมีบทลงโทษด้วย
อือฮึ
นะครับ ต้องดื่มน้ำหมดขวด ใครดื่มไม่หมดขวดโดนลงโทษ จำคุกกักขังปรับ ขัดห้องน้ำหรืออะไรดีครับ
อือฮึ
ทีนี้ถ้าหากว่ามีโทษเช่นนั้นเนี่ยนะครับคุณเปิ้ลว่าได้ผลไหม แต่ที่แน่ๆคือต้องคอยจับใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะคนเยอะขนาดนั้น
แล้วใครจะมาคอยจับ
อืม
ก็ต้องนักศึกษาผมนี่แหละ นักศึกษาซึ่งสมัครมาเป็นจิตอาสา
ค่ะ
มาช่วยเหลือประชาชนบทบาทก็จะเปลี่ยนไปนะครับ กลายเป็นคนมาคอยจับกุมประชาชน
อืม
นี่เป็นอีกเรื่องนะครับ
ค่ะ
ศูนย์พักพิงของธรรมศาสตร์ก็จะกลายเป็นค่ายกักกันไปเลยนะครับถ้าคุณทำแบบนั้นไม่เอาวิธีนี้ไม่ได้ผล
อาค่ะ
เอาวิธีแรกในวิธีแบบผู้มีอำนาจ ส่วนผู้มีอำนาจเนี่ยใช้วิธีที่2รณรงค์ฮะ คิดคำขวัญทำหนังสั้นทำป้ายไวนิลรณรงค์เชิญชวนต่างๆนะครับเช่นคำขวัญก็ต้องให้มันคล้องจองกันนะครับ
อืม
ดื่มน้ำให้หมดขวดก่อนทิ้งเพื่อศูนย์พักพิงเรามีน้ำดื่มตลอดไป
อา
อะไรแบบนั้น
ค่ะ
นะครับแล้วก็ทำป้ายไวนิลนะครับแล้วอาจารย์ปริญญาก็มาดื่มน้ำให้หมดขวดโชว์ ทุกเช้าทุกเช้า คุณเปิ้ลว่าได้ผลไหม
เปิ้ลว่ายังไม่ได้ผล
แต่เราก็ชอบแก้ปัญหากันด้วยวิธีนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
คือไม่ได้ว่ามันแก้ไม่ได้แต่ว่าเราใช้แต่วิธีนี้ไม่ได้
อืม
นะครับเราไม่ทำทั้งสองวิธีครับ
ค่ะ
ผมเชิญผู้ใหญ่บ้านทั้ง40หมู่บ้านมาประชุมครับแล้วผมก็หยิบเอาขวดน้ำดื่มเนี่ยที่อยู่ในถังขยะ หยิบขึ้นมาครับแล้วก็บอกให้ ชาวบ้านเขาดูนะฮะว่า ถ้าเราดื่มน้ำกัน
แบบเนี้ย
แบบนี้
ดื่มไม่หมดค่ะ
น้ำดื่มของเราจะหมดภายใน1สัปดาห์ เราจะแก้ปัญหากันยังไง ก็ต้องดื่มขวดเก่าให้หมดซะก่อน
ค่ะ
นะครับเนี่ยเขาก็เสนอมาเองในวิธีนี้ก็มีคนหนึ่งแย้งนะ
อืม
บอกเอ๊ะถ้าแบบนี้จะเกิดการเทน้ำทิ้งหรือเปล่าเพื่อให้มันขวดมันเปล่าไง
อืม แล้วก็ไปเอาขวดใหม่เออ
เขาก็แย้งกันเองเขาบอกว่า มันไม่ได้เอาขวดเปล่ามาแลกสร้อยคอทองคำซะเมื่อไหร่เนาะ มันก็ไอ้ของที่เททิ้งไปนี่แหละมาแลกไอ้ของที่เททิ้งไปใช่ไหมครับ
<laughs> ค่ะ อืม ค่ะ
เอาละถูกต้องครับคนก็ดื่มน้ำหมดขวดสิใช่ไหมครับถึงจะได้ขวดใหม่ แต่ปัญหาเกิดขึ้นละ ถ้าหากต้องเอาขวดเปล่ามาแลก ที่ส่วนกลางเนี่ยคนตั้ง 4,000 คน มันก็คิวยาวสิครับ
อืม
ระบบราชการอันไร้ประสิทธิภาพ ในการบริการประชาชนก็เพราะแบบนี้แหละ
อืม
ไปรวมศูนย์ไว้ที่ตัวเองแล้วก็ไม่มีปัญญาให้บริการใช่ไหมครับ
ค่ะ
มันต้องกระจายทำยังไงดีครับผมก็ถามเขากลับไปไงไม่เอา
อืม
เพราะว่า คิวมันยาว
อืม
คนตั้ง 4,000 เอาขวดเปล่ามาแลกถูกต้องแล้วแต่ไม่ให้มาแลกที่ส่วนกลาง ทำยังไงดี
ทำยังไงคะ
เขาก็ยกมือขึ้นมาครับ
ค่ะ
อาจารย์ปริญญาครับทั้งนั้นให้มาแลกที่พวกผม
อ
จบเลยคืรับ
ม
คือให้ไปแลกที่ผู้ใหญ่บ้าน
ค่ะ
แล้วผู้ใหญ่บ้านก็มาเบิกกับส่วนกลาง
อืม
มันคืออะไรครับ มันคือการกระจายอำนาจ
อืมค่ะ
มันคืออะไรครับที่มาตกลงกันมันคือประชาธิปไตย
ค่ะ
นะครับตกลงกันว่า จะเอาขวดใหม่ต้องเอาขวดเปล่ามาแลก
อืม
ก็เกิดการดื่มน้ำหมดขวด เราแก้ปัญหาสำเร็จในเวลาเพียงแค่ครึ่งชั่วโมงครับ
อืม
โดยที่ไม่ต้องมีคำขวัญ
อืม
ไม่ต้องมีไวนิล และไม่ต้องมีกฎที่เป็นบทลงโทษ
อา
รับผิดชอบต่อสังคมร่วมกัน
อืมค่ะ
ศูนย์พักพิงธรรมศาสตร์นี่เป็นภาพ ย่อย พอนึกออกไหมครับว่าประเทศไทยก็ทำนองเดียวกันนี่แหละ
อืม
นะครับปัญหาทั้งหลายในสังคมเนี่ยมาตกลงกันแก้ไขและพร้อมใจกันทำรับผิดชอบร่วมกันนะครับสังคมก็ดีขึ้นทันทีนี่แหละครับ
อืมค่ะ อืม
ความรับผิดชอบต่อสังคมของพลเมือง
อืม อาจารย์คะถ้าอย่างนี้แสดงว่าคนที่จะปฏิรูปประเทศก็คือพลเมืองสิคะ
ถูกต้องครับนี่แหละครับคือเรื่องเราต้องคุยกันต่อ
ในครั้งหน้านะคะ
แต่วันนี้เวลาหมดแล้ว
ค่ะงั้นติดตามในวันพรุ่งนี้นะคะวันนี้เวลาหมดแล้วจริงๆค่ะดิฉันและอาจารย์ปริญญาลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ต้องไปต่อวันพรุ่งนี้ ครับ